สบายดีครับท่านผู้ชมนี่รุ่นนี้ก็มาล้างนี่ โวกสวาเกนนี่ น่ารักมากเลยนะ นี่ไงยี่ห้อมันเนี่ย โวกสวาเกนเนี่ยก็มาล้างไง ล้างคัดล้อหยอกหยอกเนี่ยนะ อุ้ยน่ารักมากเลย สีเหลืองสดใสเลยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับ